ที่เป็นโบสถ์แล้วรอดใต้โบสถ์นะ เป็นอย่างนี้ผู้ชมนะครับ จะเป็นด้านหน้าด้านหลังนะครับ เขาเรียกว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์นะครับต่อชะตานะครับ เสริมดวงนะครับท่านผู้ชม ที่อยู่วัด ห้วยน้ำโจรนะท่านผู้ชมนะก็จะมีคนสวดมีพระสวดไปด้วยนะครับที่อยู่ตรงนี้ นะท่านผู้ชมที่พี่ดูอยู่นะผมก็จะให้ผู้ชมได้ชมว่า บรรยากาศนี่เขาเป็นยังไงนะครับ นี่นะ อันนี้เป็นภาพจริงเลยนะไม่ต้องจำลองนะครับท่านผู้ชมนะครับให้ผู้ชมชม แบบละเอียดยิบนะครับ ก็เรียกว่าเป็นสิริมงคลนะครับแล้วใต้โบสถ์ที่โบสถ์เนี่ยมีพระประธานองค์ใหญ่แล้วก็ ที่ ทำ กิจของศาสนาหรือสวดมนต์หรือมีการบวชนะครับต่างๆตรงนี้นะครับผู้ชมมันไม่น่ากลัวนะเป็นเป็นแนวที่ เขาทำอยู่ตรงนี้นะครับว่ามีน้ำด้วยนะครับมีน้ำแล้วก็มีเรือตรงนี้ท่านผู้ชมเรียกว่าตรงเนี้ยนะเป็น เป็นจุดไฮไลท์ นะที่ ให้ผู้ชมได้ชมแล้วก็เรื่องราวต่างๆของ นะความศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์นะครับท่านผู้ชมได้ชมนะครับตรงนี้ นะเขาก็จะมีนะ พนักงานหรือมีพระสวดให้ นะครับท่านผู้ชมก็จะชมไปผมก็จะลากไปอย่างนี้เลยนะครับลากเรือก็จะวิ่งไปนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม มันจะวิ่งแล้วก็สวดอันนี้คือพิธีการสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตานะครับท่านผู้ชม ยังอยู่ครับไม่เป็นไรฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม นะครับ นะครับนี่คือบรรยากาศนะรอดใต้โบสถ์นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทุกคนที่อยู่ที่นี่นะฮะ นี่เป็นน้ำอยู่นะครับโบสถน้ำก็คือเหมือนน้ำมนต์และร่มเย็นนะครับท่านผู้ชม นี่คือเป็นเรือนะครับที่ลอดใต้ โบสถ์หรือลอดใต้โบสถ์นะท่านผู้ชมที่เห็นอยู่นี้ผม ท่านผู้ชมได้ชม อ่า นะครับ เนี่ยเรือก็จะไหล ไปนะครับก็เรียกว่าสะเดาะเคราะห์ ใต้โบสถ์นะครับหรือลอดโบสถ์อุโบสถนะครับหลังนี้ถ้าใครได้มาสักครั้งหนึ่งก็ถือว่าเป็นบุญของชีวิตนะครับ